สวัสดีครับ พบกับการทำส้วมซึมนะครับ ง่ายแบบง่ายๆนะฮะราคาประหยัดนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ อันนี้ก็คือทำส้วมซึมสองปอกนะครับ วันนี้ ทาง ภัทรพลของเรามาดูการทำส้วมซึมนะครับ แบบง่ายๆนะครับ แบบ นี่ก็คือ ฝาส้วมนะครับ ที่เราจะสวมเข้าโดยที่ไม่ต้องเปลืองท่อนะฮะเราทำส้วมซึมแบบ ประหยัดนะครับ ท่านใดที่อยากจะ ทำหรือว่าอยากจะ แนะนำอะไรก็ติดต่อสอบถามมาก็แล้วกันครับนี่ส้วมซึมข้างล่างนะครับเราขูดไป3ปอกนะครับ จะเป็นเรื่องของ เอาหิน รองนะฮะแล้วก็ ทรายนะครับเพื่อไม่ให้มันเต็มเร็วนะครับ อันนี้จะซึมมาได้ตลอดจะส้วมจะไม่เต็มนะครับ เราก็ทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือการทำส้วมซึมนะครับ EP นี้สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจอยากจะ ทำบ้างนะฮะติดต่อสอบถามมาที่ 087 743 4140 นะฮะ 087 743 4140 อันนี้ส้วมซึมนะครับแบบง่ายๆนะครับ ราคาประหยัดประหยัดนะครับ ใช้ตัวนี้โดยที่ไม่เปลืองท่อนะฮะเราไม่ต้องใช้ท่อนะฮะ พร้อมที่จะเอามาวางใส่เลยนะฮะ ท่านใดอยากจะ ติดต่อสอบถามมาที่ 087 743 4140 การทำส้วมซึมของเรานะครับ อันนี้คือเป็น EP 1 นะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนตัวเดี๋ยวมาดู EP 2 ว่าจะทำแบบไหนนะฮะมา ตามได้เลยนะฮะ